มาเปิดน้ำใส่สวนทุเรียนครับ สวนทุเรียนก๋างนาตี้อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮายนะครับเนาะ รุ่นนี้ 2 ปี๋ 3 เดือนครับ เป๋นทุเรียนหมอนทองนะครับเนาะ นี่ครับ ช่วงนี้ก็ฝนก็เริ่มจะหมดไปละ จะเริ่มเข้าสู่บรรยากาศของหน้าหนาวแล้วครับเนาะ วันนี้ก็วันตี้อะหยังแล้วนี่ 7 ตุลาแล้วก็ครับ นี่นะ เฮาก็มาเปิดน้ำใส่ ฝนทิ้งช่วงไป 2 3 3 4 5 วันแล้วครับ นี่ครับ อายุ 2 ปี๋ 3 เดือน ทุเรียนหมอนทองนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ ใบก็เขียวครับ แตกยอดสวยงามครับ นี่ครับ นี่ ผมทยอยเปลี่ยนหัวน้ำเป๋นหัวสายฝนแล้วครับ หลังจากอันเดิมเป๋นหัวสปริงเกอร์แบบหัวงูเห่าพ่นด้านเดียว 180 องศานะครับเนาะ นี่ครับ นี่เปลี่ยนเป๋นหยดน้ำฝนนี่ครับ สายฝนนี่ครับ นี่ นี่ครับ สวนทุเรียนหมอนทอง สวนก๋างนาครับ 2 ปี๋ 3 เดือนนะครับเนาะ ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวปล่อยแหม 2-3 วันก็ใส่ รอบนี้จะใส่ 633 ครับ นี่ อันนี้เป๋นต้นเสริมฮาก ต้นเล็กครับ เอามาปลูกซ่อม เพราะว่าต้นเดิมมันโดนเชื้อราเขาทำลายครับเนาะ นี่ครับ